ต่อมาอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในราศีธนูนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์เจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดราศีธนู ราศีธนู คุณจะต้องไปต่อแล้วก็ไม่ต้องรอใคร คุณกำลังจะได้เหมือนได้เข้าไปแบบทันเวลาพอดีอ่ะ เออ ได้แบบไปเจอสิ่งดีๆทันที เจองานดี เจอเงินดี เจอครูบาอาจารย์ที่ดี เข้าไปสู่มิตรภาพที่ดี เข้าไปสู่การงานที่ดี และก็ประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องความรักและการลงทุนและได้พลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นเป็นสัปดาห์ที่ชาวราศีธนูคุณจะรู้สึก powerful หรือไม่ก็แบบว่ามีพลังมา แล้วทำให้คุณแบบมีเรี่ยวมีแรงมากที่คุณจะลุยทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นในชาวราศีธนู อยากจะทำอะไรลุยไปให้สุดนะ แล้วไปแตะที่เส้นชัย จังหวะมาดีอยู่แล้ว แต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางรถลาเสียหรืออ่าเฉี่ยวชนหรืออ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ โดนใบสั่งอะไรประมาณนี้นะคะ ให้เราระมัดระวังนิดนึง หรือรถไปโดนการขีดข่วนอะไรอย่างเงี้ยเป็นอุบัติเหตุ หรือลุกเร็วขาพลิกหรือเดินก้าวพลาดขาแพลงอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในชาวราศีธนูก็นิดๆหน่อยๆนะ เตือนกันด้วยความรักนะคะ ก็ฝากประมาณนี้นะคะ ทั้งหมด สิบสอง ราศีใครกดไลค์ขอให้ถูกหวย ใครกดแชร์ ขอให้เงินเข้าบัญชีรัวๆนะคะ ขอให้ร่ำรวยรุ่งเรืองร่มเย็นทุกสิ่งสำเร็จด้วยบารมีครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต